แอดไม่นึกเลยว่าโฆษณาของไทยจะให้แรงบันดาลใจผู้คนจากทั่วโลกขนาดนี้ มีชาวต่างชาติคนหนึ่งเป็นท่านหมอดังใจฝัน เพราะโฆษณาชิ้นนี้ของไทยเลยนะครับผม
ละโบยบิน มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คน มาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 387 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเรื่องที่ทำให้คนดูต้องน้ำตาซึมทุกครั้งที่ดู มีชาวต่างชาติคนหนึ่งบอกว่า ทำไมวิดีโอโฆษณาถึงเป็นแบบนี้ น่าประทับใจ สะเทือนอารมณ์ และสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าพวกเขาทำให้คุณร้องไห้ คุณก็จะร้องไห้หนักมาก ถ้าพวกเขาทำให้เราหัวเราะ เราก็หัวเราะจนน้ำตาเล็ด พวกเขาช่างวิเศษเหลือเกินนะครับ รายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันเลย ประเทศไทยขึ้นชื่อมากนะครับ เรื่องโฆษณา ถ้าไม่ทำให้คนดูร้องไห้ ก็ต้องฮาจนน้ำตาเล็ด โฆษณาบางชิ้นนะครับ ดูกี่ครั้งก็ร้องไห้ หรือไม่ก็ฮานะครับ ปกติเวลาที่เราไปดูหนังอย่างเงี้ยนะครับ ดูครั้งแรกก็อาจจะฮาหรือร้องไห้บ้าง แต่พอไปดูครั้งที่ 2 ที่ 3 อารมณ์ก็ไม่มาแล้วนะครับ เพราะเรารู้แล้วว่าหนังจะเดินเรื่องไปในทิศทางไหน แต่โฆษณาสินค้าของไทยเนี่ยนะครับ แอดยอมรับเลยว่าร้องไห้ทุกครั้งที่ดู และโฆษณาหลายเรื่องก็โด่งดังไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาที่มีชื่อว่า 1 เลยครับ ไดเกียว 2T นะครับ หลายคนคงรู้ดี 2 ปตท. เพอร์ฟอร์มาโกลด์ ก็อดซิลล่า 3 ซีแมโจไดนะครับ 4 จนเครียดกินเหล้า 5 กินอะไร ไปกิน MK 6 ส่งฮอลไปนะครับ 7 กิจกรรมเยอะของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ 8 แลคตาซอย 5 บาท 9 อันซังฮีโร่ของไทยประกันชีวิตนะครับ 10 มั่นใจของเนเจอร์กิฟต์ 11 เวอรีนาชัวร์นะครับ 12 ปลวกของเซนไดรนะครับ 13 ถ้าได้โอกาสอีกครั้ง คุณจะทำอะไรของห้าดาวนะครับผม และอีกโฆษณาหนึ่งที่ทุกคนจำได้และร้องไห้ทุกครั้งที่ดูก็คือโฆษณาที่มีชื่อว่า Giving หรือการให้คือการสื่อสารที่ดีที่สุด โฆษณาชิ้นนี้ถูกเผยแพร่เมื่อปี 2556 จากวันนั้นจนวันนี้ก็ 11 ปีแล้วครับ แต่คนดูก็ยังอินเหมือนเดิม ภายหลังแอดดูก็นั่งคิดว่าทำออกมาได้ยังไงนะครับ และภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวทางสื่อสังคมออนไลน์ เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชนเล็กๆ เปิดเรื่องด้วยเด็กชายคนหนึ่งถูกเจ้าของร้านขายยาด่าทอนะครับ และถูกไล่ออกจากร้านเนื่องจากขโมยยาแก้ปวดเพื่อนำไปรักษาแม่ที่ป่วย แต่ถูกเจ้าของร้านจับได้เสียก่อน ขณะนั้นเองอาเฮียขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาได้เห็นเหตุการณ์เข้าโดยบังเอิญ จึงยื่นเข้ามาช่วยเหลือโดยการออกค่ายาแทนนะครับ พร้อมให้เกาเหลาแก่เด็กชายอีกหนึ่งถุง 30 ปีต่อมาลูกสาวได้ส่งตัวอาเฮียเข้าโรงพยาบาลกะทันหันเพื่อรับการผ่าตัดสมอง เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกสาวอาเฮียประกาศเชงร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อนำเงินมาจ่ายค่ายาให้พ่อนะครับ วันที่ลูกสาวได้รับใบแจ้งค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลจากคุณหมอที่ดูแลนะครับ เธอถึงกับประหลาดใจเมื่อเห็นข้อความที่ว่าค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด0 บาท เนื่องจากหมอได้รับไว้แล้วเมื่อ 30 ปีก่อน บทสรุปตอนท้ายทำให้เรารู้ว่าจากการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนของอาเฮียในวันนั้น วันนี้อาเฮียจึงได้รับผลจากการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนราวกับปาฏิหาริย์นะครับผม แม้จะถูกเผยแพร่สู่สายตาชาวโลกเมื่อปี 2556 ราวๆ 11 ปีก่อน แต่ก็ยังมีสำนักข่าวชื่อดังอย่าง The Wall Street Journal ช่อง YouTube ของสำนักข่าวชื่อดังของสหรัฐนะครับนำไปเผยแพร่ต่อในปี 2559 ราว 8 ปีก่อน ต่อกับการเผยแพร่ในครั้งนั้นนะครับยิ่งทำให้โฆษณาชิ้นนี้โด่งดังขึ้นไปอีก มียอดวิวกว่า7,600,000 วิว ยอดไลค์กว่า 130,000 ไลค์นะครับ และยอดคอมเมนต์กว่า 3,300 คอมเมนต์ รายละเอียดของคอมเมนต์ของชาวต่างชาติจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าโฆษณาชิ้นนี้เผยแพร่เมื่อ 7 ปีที่แล้ว ก่อนที่ Wall Street Journal จะอัปโหลดประมาณปี 2013 นะครับ ผมเรียนจบมัธยมปลายในช่วงเวลานั้น และนี่คือวิดีโอที่เติมเชื้อเพลิงให้กับไฟแห่งความฝันของผมในการเป็นหมอ วันนี้กลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งร้องลั่นเลยนะครับ เพราะตอนนี้ผมได้เป็นหมอแล้ว ผมอยากเป็นหมอเพื่อช่วยเหลือคนขัดสนจริง ๆ บางคนอาจจะบอกว่าการเป็นหมอทำให้มีความมั่นคงทางการเงินได้ แต่สำหรับความฝันของผมยิ่งใหญ่กว่านั้น ผมอาจจะไม่รวยหรืออาจจะรวยมาก แต่การช่วยเหลือชีวิตคือเป้าหมายหลักของผม และจะเป็นแบบนี้ตลอดไป ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับวิดีโอที่เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวผมเองในวัยเยาว์นะครับ จนทำให้ผมกลายเป็นหมอในวันนี้ รักทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ผมเป็นพ่อค้าขายของริมถนน ทุกวันก่อนที่จะออกไปขายของ ผมจะดูวิดีโอนี้เสมอ เพื่อเตือนตัวเองว่าผมยังคงเป็นมนุษย์ และมีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่ในตัวผมนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ทุกครั้งที่ฉันดูวิดีโอนี้น้ำตาของฉันก็ไหลออกมา มันเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ เกี่ยวกับหมอที่สามารถตอบแทนคนที่เคยช่วยเหลือเขาในอดีตได้ และความผูกพันระหว่างพ่อลูกสาวและหมอนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าวิดีโอนี้ทำให้ฉันนึกถึงพ่อผู้ล่วงลับของฉัน เขาเสียชีวิตเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว เขาเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาท และใช้ชีวิตช่วยเหลือคนยากจน หลังจากที่เขาจากไปเราก็ค้นพบความดีทั้งหมดของเขาผ่านผู้คนที่เขาเคยให้การช่วยเหลือ เขาจากไปอย่างสงบแล้วเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เรามาตามด้วยชาวต่างชาติคนที่ 5 นะครับเขาให้มุมมองว่าทำไมวิดีโอโฆษณาไทยถึงเป็นแบบนี้ตลอดน่าประทับใจสะเทือนอารมณ์ และสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าพวกเขาทำให้เราร้องไห้ เราก็จะร้องไห้หนักมาก เมื่อพวกเขาทำให้เราหัวเราะ เราก็หัวเราะจนน้ำตาเล็ด พวกเขาช่างวิเศษเหลือเกินนะครับ ชาวต่างชาติท่านที่ 6 ให้มุมมองว่า โฆษณาชิ้นนี้ทำให้ฉันเสียน้ำตาทุกครั้งที่ดู คุณไม่มีทางรู้ว่าคุณจะต้องการความช่วยเหลือเมื่อใด ดังนั้นมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเถอะนะครับ ชาวต่างชาติคนที่ 7 ให้มุมมองว่า ประเทศไทยพวกคุณเยี่ยมมากครับ ความรักจากอินเดียนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวไทยท่านนี้ เขาให้มุมมองว่า ตอนที่ฉันไร้บ้านและไม่มีที่ไป ครอบครัวชาวฟิลิปปินส์รับฉันเข้ามาอยู่ด้วย ฉันอาศัยอยู่กับพวกเขาเหมือนลูกสาว และเหมือนพี่สาวของลูกๆ พวกเขา แม้ว่าฉันโตเป็นสาวแล้วก็ตาม ฉันอยู่กับพวกเขาเป็นเวลา 2 ปี ในที่สุดฉันก็ได้พบกับสามีที่โบสถ์ ได้งาน ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและมีความสุข ฉันจะไม่มีวันลืมความมีน้ำใจของคู่รักชาวฟิลิปปินส์คู่นั้นนะครับ ชาวต่างชาติคนที่ 9 ให้มุมมองว่า คลิปนี้ไม่เคยพลาดที่จะทำให้ฉันร้องไห้ ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็ตาม มันซาบซึ้งมากนะครับ ชาวต่างชาติคนที่ 10 ให้มุมมองว่า ฉันเห็นโฆษณานี้เมื่อหลายปีก่อน และยังคงน้ำตาไหลในทุกครั้งที่ดูมัน โฆษณาดีมากนะครับ ชาวต่างชาติคนที่ 11 บอกว่า โลกกำลังหลับใหลกับทักษะการแสดงของชาวไทย พวกเขามีคนเก่งๆ ที่โลกยังรอการค้นพบอยู่นะครับ ชาวต่างชาติคนที่ 12 ให้มุมมองว่า ฉันดูเรื่องนี้ในชั้นเรียนวิทยาลัยแห่งหนึ่งเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ฉันคิดว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุด มีความหมายและสวยงามที่สุดที่โลกมีมา สำหรับฉันความมีน้ำใจหาที่เปรียบไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน ก็สามารถให้ได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าการแสดงน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ชาวต่างชาติคนที่ 13 ให้มุมมองว่า นี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงที่อบอุ่นหัวใจที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา มันไร้ที่ติเลย การมีน้ำใจต่อผู้อื่นมันดีเสมอ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนควรทำตัว มีน้ำใจและเอาใจใส่ นี่คือข้อความที่เราทุกคนต้องส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติคนที่ 14 ให้มุมมองว่า ฉันร้องไห้ แต่ฉันก็ยิ้มเช่นกัน ความเมตตาไม่ควรมีขอบเขต ขอบคุณคุณธนนชัยนะครับ ที่สร้างเรื่องราวที่เรียบง่าย แต่ว่าเต็มไปด้วยคุณค่านี้ขึ้นมานะครับ เรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายจากต่างชาติคนนี้ เขาให้มุมมองว่า นี่เป็นหนังสั้นที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูมา พูดแบบไม่ลังเลใจเลยนะครับ ทั้งภาพและการนำเสนอสวยงามหมด ขอชื่นชมทีมงานทั้งหมดที่สร้างโฆษณาชิ้นนี้ขึ้นมานะครับผม นั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติทั่วโลกนะครับ ที่มีมุมมองต่อโฆษณาชาวไทย ที่แบบว่าดูกี่ครั้งก็น้ำตาไหลนะครับ ความเป็นจริงแอดก็จำไม่ได้แล้วว่าดูครั้งที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูกี่ครั้งก็ยังชอบและยังซาบซึ้งเหมือนเดิม ก็ต้องขอชื่นชมผู้กำกับนะครับ และคนที่ แสดงในเรื่องนี้หรือว่าในโฆษณาชิ้นนี้นะครับผม เรื่องราวในวันนี้ก็มีแค่นี้ พี่ๆทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย ก่อนจากกันในวันนี้ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง ก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับ อีกประมาณ 8,000 ก็จะถึง 100,000 ซับแล้ว ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่สนับสนุนแอดเสมอมานะครับ ขอบคุณครับ